นอนก็ไปเฝ้าคนป่วย
สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องคนทำงานอยู่ดีมีแห้งเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง ผู้ใส่แรงงานบ่ภาษีเนี่ยในประเทศต่างประเทศนะครับ มื้อนี้ลุงอ้วนมาเยี่ยมยาม เอฟ ซี ทางบ้านสามเหลี่ยม อำเภอบันดุงเด้อพี่น้องเอ้ย มากับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่สอบต <laughs> ทางบ้านยังก็ใหญ่ เออตำบลหนองหลวงบ้านแบงตำบลหนองหลวงพี่น้อง <laughs> นี่นะอาใหญ่สวัสดีซี่เลยพ่อใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนพ่อใหญ่ท่านสอบต ท่านยามพี่น้องทางกัน บ้านสามเหลี่ยม ปวดงัว เอฟ ซี พี่น้องทางเงินชลบุรี มาเบิ่งงัวให้เลยเด้อยายพามาพี่เลยเห็นมั้ย ลุงอ้วนมาเบิ่งงัวให้ เปิดราคาขายให้ เพิ่นเห็นงานอยู่ทางชลบุรีมีแต่แม่ กับน้องเลี้ยงไว้ให้ โอ้งัวกระโดดหน่อยอีหลีตัวนี้
งัวน้อย
เอองัวกระโดดหน่อย เอ
อันอันน้อยๆเห็นมาแต่น้อยๆพุ่น
อ <laughs> เปลมาจากไหนเลยแม่เด็กว่าป้องแป้งคือแท้
ได้ ได้ปีนึงแล้ว
ใส่
อันสองปีนี่งัวน้อย
อืม
ก็บ้าน ไปซื้องัวก็บ่ได้เรียกได้หยังเขาส่งมาจังซี่ล่ะ
โอ้ซื้องัวทั้งเฟซทั้งไลน์ไว้แม่
เออ
โอ
สั่ง้ มาแล้วเขาก็มาส่งโลด
สั่งมาทางโทรศัพท์เขามาให้
เออ
เพิ่นเลยมาขายอีกทอดหนึ่ง
สองสามสี่
ขายอีกตัวเลยแม่นี่
เจ็ด
ฮะ
แปดเก้าสิบ
เพิ่นว่าพูนโทรมา เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นเพิ่นว่ายังยี่เก้าตัวเก้าถึงสิบ
ว่ายังสิบแล้วนี่
สิบตัว
สิบกับตัวนี้หน่อย
<laughs> แต่อย่ากลัวบ่พ่อใหญ่ หอยเบิ่งดู หอยเบิ่งก็ไปเบิ่งน้ำยายแน่เลย สิมักตัวไหนผู้ที่ซื้อ ฮะ
ว่าน้อย
เออ เขาเอิ้นงัวพันเมียง
หัวมันก็สิได้ปีกว่า
อืม
เออเลี้ยงมาปีกายเลี้ยงแต่ปีกายนี่
อันนี้งัวไทยพื้นเมืองอีหลีที่พี่น้องงัวไทยกระโดนน้อยเฮา งัวไทยกี่งัวไทยกระโดน
บ่
อืม โอ้มาเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
เออ
อยู่ขอกงัว เอฟ ซี
สองสาม
ทางบ้านสามเหลี่ยม อำเภอบันดุงตำบลยังให้แม่นี่เหรอตำบลเฮาเหรอ
ตำบลหน้าไหม
โอ้ตำบลหน้าไหมพี่น้อง
อำเภอบ้านดุง
ตำบล
จังหวัดอุดร
บ้านสามเหลี่ยม ตำบลหน้าไหมอำเภอบันดุง
เข้า เข้าบ้าน ดูนะ
โอ้มีแต่งัวน้อย งัวไทยกระโดนไทยกี่ครับตัวนี้กี่อีหลีตัวนี้ <laughs> ไทยกี่ เออ โอ้กระเบื้องผู้เฒ่าเราเลี้ยงแน่เราบ่ได้ปล่อยได้มื้อนี้ ใครได้ขายขายตัวจักบาทอะไรแม่ซุ่มนิดหน่อยนี่ซื้อ
ว้ายบ่ฮู้จักน้ำมันแล้ว
ซื้อมา บ่หูจัก
อืม
ผู้ขายอันไปเฮ็ดไปเฮ็ดงานอยู่ไปขึ้นไม้ติมื้อนี้
เออ
โอ้
เพิ่นว่าจะเอาไว้พอพันธุ์อ้ายสิขายเบิดหรือจังใดก็บ่รู้
อ่าเราว่าเจ็ดพันมาหั่นนี่แม่ เดี๋ยวผมสิโทรคุยกับเราอยู่
ตัวนี้เจ็ดพันบ่
เราวางซั่นล่ะจะแม่นตัวใดผมบ่รู้จัก
มันก็มีไงอยู่อันสองแม่หันกับตัวนี้กับตัวแดงหันกับอีนาด่างนี่
อ
ฮ้อนืตัว
ม เดี๋ยวผมมัน
มันออกมาก็ปอกแก๊กแป๊กจักซี่ล่ะคอยว่า ตายสาม
ผมถ่ายคลิป ผมลงคลิปปิดคลิปแล้วยังสิคุยกับเราดอกนี่แม่ โอ้มา ถ่ายงัวหน่อยงัว
ย่างเขาไปเบิ่งก็ได้
ไทยกี่ไทยกระโดนพี่น้อง
มาให้ดอกงัวเนาะ
บ่บ่ ของงัว ไทยกี่ พี่น้องทั้งบ้านสามเหลี่ยมตำบลน้ำไหม อำเภอบ้านดุง
อันมากระทั่งใดแต่นะพ่อใหญ่
<laughs>
โอ้
พ่อใหญ่เรามาตาฟังมันแบงเผาไร่พละ ผมอยู่บ้านน้องหอยตำบลนาหนังครับอีแม่
เออโอ้โอ้แตกซะเนาะ
<laughs> เราขายเบิดทละ เราโทษมานะ <laughs> เราเรียซื้อมาขายคักได้นะซื้อมาขายไปเราเป็นคน มักมั่วไทยกี้ให้พื้นเมืองเฮา
อยู่อันบึงกาฬอยู่บ้าน หนองต่อบุญก็มีหมู่หนึ่งงัวเพิ่น
อ๋อครับ
เพื่อสิขายจูนี่ออกบอกคือเนี่ยได้ขอยก็บ่รู้
ครับครับ โอ้ซื้อมาขายไปเพราะปานบ่แม่
อืม
โอ้มื้อนี้ได้ยังให้เพิ่นกินแล้วนี่แม่
เฟี้ยงแล้ว
เฟี้ยงให้กิน
เออ
จังได๋สิไปเลี้ยงย่างท่านเนาะ
โอ้ยบ่แล้ว
เออ
ปวดปวดขาข่อยอยู่หั่น
ครับ
มีน้ำบ่พ่อใหญ่
บ่บ่มี
<laughs>
อืม
น้ำก็บ่มี
เออ
เอฟ ซี เพิ่นไปเฮ็ดงานที่ทางชลบุรีพี่น้องเอ้ยเพิ่นโทรมาหาลุงอ้วน ได้มีโอกาสผ่านไปทางบ้านสามเหลี่ยม ไปเก็บภาพบรรยากาศ
เออ
น้ำคอกน้ำหลักน้ำฟาร์ม งัวไทยกี่ไทยพื้นเมืองไงเด้อลุงอ้วนว่าซั่น
เออ
เพื่อนำเสนอไปพี่น้องที่มีเกษตรกร ผู้เพิ่นมักไทยพื้นเมืองมักไทยกี่เฮากี่อีหลีเด้พี่น้อง
กี่คักๆเด้
<laughs> งัวไทยกี่อีหลีเด้ไปเลี้ยงว่าท่าน กี่พันไก่พันนี่กี่ไทยกระโดดกันคักเด้นี่ นี่ละงัวไทยพื้นเมืองเฮาคักเลยล่ะนี่ พอใหญ่สอบตทั้งเงินบ้านแบงเฮาก็มานำ ผู้เพิ่นมักงัว ปวดแล้วเพิ่นเข้าไปจับเสียกอยู่พุ่น <laughs> <laughs> เอาไปจับเสียกอยู่ <laughs> เพิ่นอยากได้งัวไปเลี้ยง
เออ
พูดแล้วพอดีตัว เอฟ ซี ทั้งไก่บนโทรมาแต่ว่าแม่กับน้องมันเลี้ยงไว้ให้มาสั่งไปไพ่เบิ้งมา ว้ายถามมาสุดทางอีแม่เอ้ย บ่ได้มาจากเศร้าสามสิบปีเนาะทางเส้นนี้ มันก็หลงตัว
เขาเจ้าก็ เฮ็ดทำอันนั้นเจริญขึ้นเรื่อยเนาะ
ครับ
โอ้ยแต่กี้ข่อยมา
โอ้ซัมแบกก็มีพ่อใหญ่เอ้ย
ว่าจักว่าสิว่า
<laughs> ซัมแบกก็มี
จักว่ามันเอาลงรถมาบักตาย อันมึงซื้องัวมาอีหยังงัวบ่ได้ไปเรียกอันนี้เขาเจ้ามาส่งเนาะ
เออ อืม เออทั้งเพชรทั้งไร่เพิ่นเอามาส่ง
อืม เออ
ครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาเจ้าของโลกอีกทีหนึ่ง แล้วจะขายตัวใดเท่าใดราคาใด
อืม
ให้มันได้ราคากันเนาะเพราะไงสบตแล้วเถอะไปเลี้ยงดอกผู้คนบักเลี้ยงงัว ให้กี่
เออ เออ
<laughs> กี่คักกี่แน่อีหลีดิ
โอ้
เจ้าของเราว่าน่ะเราโอนเอิ้นงัวพันเมียงเราว่า
จักพันหยังแล้ว
<laughs> งัวพันเมียง
อัน
อื
ยามอันนั้น
ม งามตัวละเนาะขันน้อยอีหลีก็ได้ เพิ่นเพิ่นอันน้อยๆจังซั่นเพิ่นได้กินนมกินหยังบ่ล่ะแม่
บ่แล้ว
เลิกแล้ว
เซาให้กินแล้วอันเซาซื้อนมให้กินแล้วอัน
อืมมันก็บ่ไหวอยู่เนาะ
มันมาอันอันเขาขายขาแม่มันบอกคือได้ได้ขอบกับบ่จัก
อืม
อันน้อยๆหั่น
ก็ซื้ออยู่ง่ายกินง่ายตัวละเนาะ
อืมข้อยก็เพี้ยนให้ข้อยไปตัดหญ้า
ครับ
เขาเจ้าผูกอันเลี้ยงตั๊กแตนนั่นน่ะ
<laughs>
มื้อนี้ได้รถทุกหนึ่ง
โอ
อันกะว่ามันแดดข้อยก็เซาไป
้ ครับ
อืม
เป็นเพิ่นเอามางวดแล้วจักตัวแล้วแม่นี่ สั่งมาให้
วางหนึ่งนี่รุ่นนี้หันปีกายนี่ตั้งมาสิบสองโตตายอันสิบสี่โตตายสอง
เอา
อืม
มันตัวน้อยหลายอ่ะ
มันโค้มกันแหม
ครับครับ
มันโค้มกันมาน้ำรถมันไหลเง่ารถมันเลยตาย
ครับ
กาลายมือเติบดอกจังตาย
ครับ
เพิ่นน่ะล่ะมาสั่งเฮ็ดคอกเฮ็ดแขกอยู่นี่
อืมเพิ่นไปเฮ็ดงานดนไปไปล่ะจักปีแล้ว
โอ้ โอ้ไปได้หลายปีแล้ว
บ่อยากขึ้นโค้งอวยบ้านเจ้าของบ่
ไปดาวบ้านอันราคาสามล้านเก้าแสน
โอ้ เพิ่นไปเฮ็ดกิจการทั้งพุ่นอีกทีนึง
หา หาเงินอัน ส่งงวด บ้านตัว
ครับ
อันเงินเพิ่นได้โบนัสดอกอันนี้เพิ่นมาซื้อปีกไว้นั่น
ครับ ครับ
อันอยู่บ้าน
โอ้มันเข้าใจหาเงินเนาะพี่น้องเอ้ย
อยู่ อยู่บ้านหนองตอคือกัน
ครับ เพิ่นไปเฮ็ดงานทางชลบุรีพุ่นละ เพิ่นก็ สั่งงัวทางออนไลน์ ทั้งเฟซทั้งไลน์มาให้แม่กับน้องเลี้ยงไว้ให้ มื้อนี้ลุงอ้วนก็เลย นำมาเหมือนกันนะบ้านสามเหลี่ยมบ่ได้ไปโดนเราอยู่ไสนอบ่สนุก กับย่าพออบตทั้งบ้านแบง
เยอะ พระเจ้าอัน
<laughs> ตำบลหนองหลวง
อำเภอหยังมันจ้ะ
ซึ่งเราอยากได้งัวไปเลี้ยงน้ำ
เฮืออันตู
อำเภอโพนพิสัยครับอีแม่บ้านหมู่ผมอยู่นะ
เออ
อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
เออ แต่กี้มันขึ้นอำเภอโซ่เนี่ยเนาะ
ครับ
มาแยก
เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมา เยี่ยมยามถามข่าวของงัวฟาร์มงัวไทยกี่ไทยกระโดนของพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้านสามเหลี่ยม เพิ่น
ทุ่งพ่วงพัฒนา
ครับ เพิ่นเลี้ยงงัวไทยพื้นเมืองสั่งทั้งเพชรทั้งไร่มาขาย อ่าซื้อง่ายขายคล่องตัวน้อยๆอย่างดอก ทำแบ่เลยละ อะไรมาทั้งพี่พ่อใหญ่ <laughs> อะไรมาเข่ากล้องกันครับดูพ่อใหญ่ อะไรมาทั้งพี่อะไรมาทั้งพี่
เราทายอันนั้นจ้า
ครับ เอาจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนในการเดินทางไปทำคลิปต่อๆไป เป็นกำลังแรงใจให้ละคนทำงานคนใส่แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ รวมทั้งแม่ใหญ่น้ำละผู้เบิ่งงัวให้ลูกให้หลาน
อืม
<laughs> ให้สุขภาพแข็งแรงและร่ำได้รวย
โอ้สาธุ
อ่าถูกหวยรวยเบอร์ได้แม่เด้อเล่นมาลูกเลขหวยรวยเบอร์ก็ได้ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่วะ ถึงรางวัลที่หนึ่งคือเพิ่นได้เพียง สิบสองล้านหกล้านก็เอาแล้วเนาะ
โอ้ยได้หกล้านก็ยังดี
ว่า
เมื่อเทียล้าน สามสี่ร้อยเศร้าบาทนี่ลูกสาวว่าอีแม่เศร้าเหรียญได้บ่นี่
ครับ ครับ เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอาแม่จะเข้าไปข้างในคุณบ่
พอเจ้าอันน้ำใส่โอ่ง
เอาครับครับครับเอาเข้าไประวังเด้อแม่เด้อเทียตกเทียล่ม เอาขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามเราชม คลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ขอบคุณอีแม่น้ำผู้พามาเบิ่งของงัวฟาร์มงัวของลูกไส้ ขอบคุณครับ สวัสดีคร
กับข้าแต่นอนตัวน้ำเบิดเนาะ
ับ